สวัสดีครับ เอฟ ซี ไอ Used Car นะครับ วันนี้ผมมีของดีๆ ของขวัญพิเศษจาก เอฟ ซี ไอ Used Car ร่วมกับผมนะครับผมมานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี ไอ Used Car ทุกท่านนะครับผม คันนี้ครับคือรถยนต์ฝากขายนะครับผมรถยนต์ฝากขาย แบรนด์ยุโรปนะครับผมอดีตค่าตัว สาม ล้านกว่าบาทนะครับ อดีตค่าตัว สาม ล้านกว่าบาท ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มใส่รายละเอียดทุกๆ อย่างมาให้นะครับ แม้แต่รถราคา สามถึงสี่ ล้านปัจจุบันยังไม่มีออปชั่นเยอะขนาดนี้นะครับผม คันนี้คือ Volvo เอส แปดศูนย์ สองเก้า Executive นะครับผม Volvo เอส แปดศูนย์ สองเก้า Executive นะครับผม รถผู้บริหารระดับหรูคลาสสูงสุดในยุคนั้นนะครับ เปิดห้างป้ายแดงมา สาม ล้านกว่าบาทนะครับผม เป็นรถฝากขายของ เอฟ ซี ช่องเรานะครับผม แกบอกว่าแกอยากได้ในราคาที่ สองแสน บาทนะครับ เพราะว่าแกไม่ค่อยได้ใช้งาน ช่วงหลังๆเกษียณแล้วก็เอาไปแค่ขับขี่ไปใส่บาตรตอนเช้าเท่านั้นเอง และจอดไว้ไม่ที่ไม่มีที่จอดนะครับ เนื่องจากว่าลูกหลานเปลี่ยนรถให้ใหม่แล้ว ไม่มีที่จอดจึงไปใช้ Eco Car นะครับผม แกรักรถคันนี้มากนะครับผม ซื้อต่อญาติมา คันนี้เป็น สอง มือในเล่มญาติกันเท่านั้น และเป็นตระกูลดัง เปิดเล่มมารู้เลยนะครับ ว่าเป็นตระกูลไหนนะครับ เป็นรถของตระกูลดัง ผมเลยบอกกับ เอฟ ซี ผมว่าคุณอาครับ ถ้า อยากจะให้ขาย สองแสน ผมว่า เอฟ ซี ผมอาจจะ ขายยากนะครับ แต่ผมอยากจะขอเป็นของขวัญไหนๆคุณอาตามช่องเรามาตั้งนานนะครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมขอแล้วกันแบ่งปัน เอฟ ซี ผมได้ไหม ให้เขาได้นำไปใช้งาน ให้นำไปสะสมดีกว่าจอดตากแดดไว้ ผมขอในราคาไม่ถึงแสนได้ไหม คุณอาตกใจแต่ผมอ้อนวอนเขา เขายินดีนะครับ ดีกว่าจอดไว้ข้างบ้านนะครับผม คันนี้มีออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผม มีโทรศัพท์ติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดง มีโทรศัพท์ติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดง ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน เบาะหนังเดิมจากโรงงาน มีม่านหลังแบบดึงนะครับผม แล้วก็มีม่านข้างแบบดึงนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ที่สิ่งสำคัญที่ผมบอกนะครับ มีโทรศัพท์ติดมาตั้งแต่ในรถนะครับ ยุคนั้นนะครับ มีโทรศัพท์ติดมาตั้งแต่ในรถ ต้องราคาแรงขนาดไหน รถปัจจุบันยังไม่มีโทรศัพท์ติดมาในรถให้เลยนะครับผม หลังคาดูดาวดู ดูดาวชมนกชมไม้ได้นะครับ เป็นสลูปแบบไฟฟ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ตัวรถสวยจัดๆเลยนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยติดแก๊ส วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะ เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดี service ถึงถึงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ดูนี่ฮะ ยิ่งกว่าเครื่องบินอีกนะฮะ เห็นไหมนี่นะฮะ แอร์เย็นฉ่ำ มีปุ่มโทรส่งโทรศัพท์นะครับ แล้วก็สามารถวิทยุตัวนี้นะครับ เจ้าของเก่านะครับผม เอาไปใส่กล่องมานะครับ เดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อน เอาไปใส่กล่องมานะครับ สามารถเล่น U AUX ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ และที่สำคัญทำประกันชั้นหนึ่งมาตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงจนปัจจุบันแต่ประกันใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ประกันใกล้จะหมดแล้ว book service ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แกรักรถคันนี้มากเลยนะครับ แล้วก็มีสมุดนะครับผม สมุดจดบันทึกนะครับ ที่แกบอกว่าแกทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะจดมา จดมาตั้งแต่แรกนะครับ นี่นะฮะประวัติชัดขนาดนี้นะครับ แกบอกแกไม่อยากขายนะครับ แต่แกจอดไว้ไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าขอเป็นของขวัญให้ เอฟ ซี อายุคาละกัน ถือว่าแบ่งปันสังคมให้น่าอยู่ให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ กุญแจเป็นรีโมทเดิมจากโรงงานด้วยนะครับ กุญแจเป็นรีโมทเดิมจากโรงงาน แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม กุญแจมีทั้งหมด สี่ ดอกนะไอ้มีทั้งหมด สอง ดอก แต่รีโมทมีทั้งหมด สี่ อันเดิมๆจากโรงงานนะฮะ อยู่ครบทุกจุดนะครับ อยู่ครบทุกอย่างนะครับผม ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ คันนี้ผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ทำความสะอาดให้เท่านั้น แล้วก็ตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าเป็นรถถูกกฎหมายแน่นอนนะครับผม ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอน สิ่งที่ดูนะครับ สิ่งที่ดูสิ่งที่ต้องเก็บนะครับ หลักๆเลยนะครับ มีแค่เสียงเพลาดังนะครับ แต่ถ้าไม่เก็บก็ไม่เป็นไรสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่เก็บไม่เป็นไรสามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านท้ายนะครับ กว้างขวางใส่ของได้เยอะ ใส่ถุงก๊อฟใบใหญ่ได้เลยนะครับ ผมใส่ถุงก๊อฟใบใหญ่ได้เลย นี่นะฮะยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ body ไม่เคยทำสีด้านหลังแต่อย่างใดนะครับ ผมเม็ดอาร์คเดิมทุกจุด ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทุกจุดอยู่ครบนะครับผมในตลาดขายกันเป็นแสน แต่เราขายให้ในราคาแค่หลักหมื่น ไม่ใช่รถไม่ดีนะครับ แต่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เอาไปใช้งาน อันนี้เป็นถือว่าเป็น ไอ ยู คา collab กับ เอฟ ซี ไอ ยู คา นำรถดีๆ มาแบ่งปัน เอฟ ซี ไอ ยู คา ที่ชอบหลงไหล อยากเสพรถยุโรปคุณภาพหลักล้านในราคาแค่หลักหมื่น วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสอง ปี สองพันสอง นะครับ ได้ออปชั่นขนาดนี้ ยางโยโกฮาม่าทั้งสี่เส้นดอกหนาปีไม่ลึก ยังสามารถใช้งานกันได้อีกยาวนะครับผม และด้านหน้านะครับ ออปชั่นก็จะมีตัวปัดที่ไฟหน้าด้วยนะครับ ตัวปัดที่ไฟหน้า ออปชั่นมีมากมายแต่ผมรีวิวให้ไม่ครบจริงๆนะครับ แต่ผมรีวิวให้ไม่ครบจริงๆนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ สีสันโดยรวมก็ยังสวยงาม สีอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น น็อตไม่เคยแกะนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะทั้งหน้าทั้งหลังไม่เคยแกะนะครับผม ใครที่หลงไหลใน Volvo นะครับ และตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับนี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับผม นี่นะฮะ ลองดูครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกมีมากมายนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า memory ได้ สาม จุดเลยนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า memory ได้ สาม จุดเลยนะครับผม นี่นะฮะ เข้ามานั่งอยู่ในส่วนของตัวรถก็ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำมีสลูปนะครับ เอาไว้ดูดาวได้นะครับ หรือว่าเอาไว้สูด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เต็มปอดเลยนะครับผมนี่นะฮะ ลองดูนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ขับขี่นิ่มนุ่มนะครับ เหมือนนั่งอยู่บนปุยนุ่นยังไงอย่างนั้น และราคาก็โคตรถูกจัดมาให้แล้วนะครับ เจ้าของเก่าอยากได้ สองแสน บาท ผมบอกว่ามาแบ่งปัน เอฟ ซี ไอ ยุทธคากันดีกว่า คุณอาตามผมทุกคลิป ผมก็ขอเป็นของขวัญให้ เอฟ ซี ไอ ยุทธคาท่านต่อไปได้เอาไปใช้งานดีกว่าเอารถไปจอดไว้ข้างบ้านนะครับผมนี่นะฮะแกก็เลยจัดการนะครับ กว่าจะตกลงกับแกได้ แกก็บอกว่าโอเค งั้นเอาไปจัดการไอเอาไปจัดการให้อาหน่อย ผมจัดให้ครับผม ผมจัดให้นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ช้านะครับ หมดอดแน่นอนนะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ คันนี้ เอฟ ซี อายุคาส่งต่อให้ เอฟ ซี อายุคาที่อยากได้รถยนต์ในคุณภาพดีๆ ใช้งานกันไปก็จัดมาให้แล้วนะครับ เห็นคลิปถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผม ต่อรองราคาได้นิดเดียวนะครับ อย่าต่อผมเยอะนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมไม่ได้เอากำไรอะไรมาก ถือว่าสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่นะครับ สร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่นะครับ ผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์อ่อนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม ขับขี่พาคนเฒ่าคนแก่หาหมอ ขับขี่พาคนแก่ไปทำบุญนะครับ หรือขับขี่ไปว่องไปวัดนะครับ สบายๆแน่นอนนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะแล้วผมปิดสลูปก่อนนะฮะ แดดข้างนอกค่อนข้างร้อนนะครับผม นี่นะฮะสลูปปิดได้ใช้ไฟฟ้าใช้งานได้ดีนะครับผมนี่นะฮะ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองมัดจำได้มัดจำถ้าคุณช้ารับรองหลุดแน่นอน แล้วไม่ได้มีราคาแบบนี้มาบ่อยๆนะครับ จัดมาให้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแฮชแท็กว่าขอบคุณคุณอาขอบคุณคุณอามาในคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ